สวัสดีอาจารย์และสวัสดีเพื่อนนักศึกษาทุกท่านค่ะ วันนี้กลุ่มของเราจะมานำเสนอเกี่ยวกับเรื่องเทคนิคการประชุม การประชุมชี้แจง หรือว่า Meeting ค่ะ ชื่อเทคนิคและวิธีการนะคะสำหรับเทคนิคนี้ชื่อว่าเทคนิคการจัดประชุม การประชุมชี้แจง หรือว่า Meeting ค่ะ ซึ่งการประชุมนะคะก็หมายถึงขั้นตอนหรือกระบวนการร่วมกันของกลุ่มคนเพื่อเป้าหมายในการดำเนินธุรกิจ ซึ่งมีความสำคัญอย่างยิ่งในการดำเนินการขององค์กร การประชุมที่ดีนั้นจะต้องช่วยในการตัดสินใจของคณะ มีการวางแผนและการติดตามผล การมอบหมายความรับผิดชอบ ซึ่งถ้ามีการดำเนินการประชุมอย่างมีประสิทธิผล ก็จะทำให้องค์กรมีประสิทธิภาพค่ะ ต่อไปจะเป็นวัตถุประสงค์ของเทคนิคและวิธีการนะคะ 1. เพื่อกำหนดนโยบายขององค์การ 2. เพื่อให้เหตุเป็นการหาข้อตกลงใจร่วมกันของผู้ที่มาประชุม 3. เพื่อกำหนดแนวทางในการปฏิบัติงาน 4. เพื่อแก้ปัญหาและตัดสินใจ 5. เพื่อปรึกษาหารือกันเป็นคณะ 6. เพื่อประเมินผลและให้ข้อมูลย้อนกลับ 7. เพื่อเสริมสร้างความสามัคคีกันของบุคลากรในหน่วยงาน 8. เพื่อดูปฏิกิริยาโต้ตอบ 9. เพื่อสาธิตผลผลิตหรือระบบ 10. เพื่อระดมความคิดและความคิดสร้างสรรค์ค่ะ แนวคิดและทฤษฎีที่เกี่ยวข้องกับเทคนิคและวิธีการ 1. การดำเนินการจัดประชุม เป็นการประสานงานและเป็นการส่งมอบการบริการการจัดประชุมให้มีประสิทธิภาพและมีประสิทธิผล 2. การเตรียมความพร้อมก่อนการประชุม เป็นการจัดเตรียมองค์ประกอบต่างๆ ให้อยู่ในสภาพที่พร้อมใช้งานก่อนวันเริ่มทำการประชุมอย่างน้อย 1-2 วัน 3. การจัดการประชุมเป็นผลผลิตจากการเตรียมการจัดการประชุม และการเตรียมความพร้อมก่อนการเริ่มประชุม 4. การจัดการภายหลังการประชุม เป็นกิจกรรมที่จะทำขึ้นภายหลังเสร็จสิ้นการประชุม ประกอบไปด้วย 1. การประเมินผล 2. การชำระค่าใช้จ่ายและสรุปค่าใช้จ่าย 3. การจัดทำรายงานสรุปผลและแฟ้มข้อมูล 4. การสร้างความสัมพันธ์กับผู้มีส่วนร่วมในการประชุมค่ะ หลักการและองค์ประกอบของเทคนิคและวิธีการ สำหรับเทคนิคการจัดประชุม การประชุมชี้แจงหรือว่า Meeting นะคะ จะมีองค์ประกอบดังนี้ค่ะ 1. ประธาน หมายถึงผู้ทำหน้าที่เป็นประธานในการประชุม 2. กรรมการ หมายถึงผู้เข้าร่วมเป็นองค์ประชุม หรือผู้เข้าร่วมให้ความเห็นให้ข้อเสนอแนะต่อที่ประชุม และ 3. เลขานุการ หมายถึงผู้ทำหน้าที่จัดประชุมในการจัดประชุมครั้งนั้น รวมทั้งผู้ทำหน้าที่เสนอเรื่องต่อที่ประชุมค่ะ ต่อไปจะเป็นกระบวนการหรือขั้นตอนในการใช้เทคนิคและวิธีการนะคะสำหรับขั้นตอนการใช้เทคนิคการประชุมการประชุมชี้แจง Meeting แบ่งออกเป็น 3 ขั้นตอนดังนี้ค่ะ 1. การเตรียมความพร้อมก่อนการประชุม 2. การจัดการประชุม 3. การจัดการภายหลังการประชุม ประโยชน์และจุดเน้น ประโยชน์ข้อ 1 นะคะ เป็นเครื่องมือที่ดีที่สุดของนักบริหาร ด้านการพัฒนาคนเป็นด้านความรู้ ด้านการทำให้เกิดความคิดสร้างสรรค์เป็นด้านทักษะ ด้านการสร้างทีมงานเป็นด้านคุณลักษณะภายใน ด้านการปรับความคิดเป็นด้านความรู้ ด้านการแก้ไขปัญหาร่วมกันเป็นด้านคุณลักษณะภายใน ด้านการสร้างแรงจูงใจเป็นด้านคุณลักษณะภายในค่ะ 2. ด้านการสร้างความก้าวหน้าหรือกำไรในองค์การ เป็นด้านคุณลักษณะภายในนะคะ 3. เป็นกลไกในการเลือกสรรบุคลากรเข้าสู่ตำแหน่งผู้บริหาร เป็นด้านทักษะค่ะ 4. สร้างความรู้สึกเป็นเจ้าของอย่างเป็นรูปธรรม เป็นด้านความรู้นะคะ
กิจกรรมที่ใช้กับเทคนิคและวิธีการ รูปแบบการจัดการสัมมนาโดยใช้เทคนิคการประชุมมีดังนี้ 1. การประชุมแบบระดมสมอง 2. การประชุมแบบร่วมโครงการ 3. การประชุมแบบรับช่วง 4. การประชุมแบบคอนเวนชั่น 5. การประชุมแบบเชิงปฏิบัติการ 6. การประชุมปรึกษาหรือการประชุมอภิปราย สื่ออุปกรณ์และสถานที่ดำเนินการ ได้แก่ โน้ตบุ๊ก สัญญาณอินเทอร์เน็ต และโทรศัพท์ค่ะ ต่อไปก็จะเป็นข้อดีข้อเสียของเทคนิคและวิธีการค่ะ ข้อดี 1. สามารถพัฒนาประสิทธิภาพและประสิทธิผลได้ดี 2. ช่วยเพิ่มทักษะให้กับบุคลากรมากยิ่งขึ้น 3. เกิดความผิดพลาดได้น้อย 4. เกิดผลิตภาพ ข้อเสีย 1. ใช้เวลาในการทำความเข้าใจเรื่องนั้นนาน 2. สูญเสียภารกิจที่กระทำอยู่ 3. ความเชี่ยวชาญมีไม่เพียงพอ 4. ขาดประสิทธิภาพในการติดตามและประเมิน แนวทางการประยุกต์ใช้ในการพัฒนาบุคลากรและองค์กร การนำการประชุมประชุมชี้แจงไปปรับใช้ในองค์กร มีจุดมุ่งหมายในด้านการเพิ่มทักษะให้กับบุคลากร การแลกเปลี่ยนความคิดเห็นและหาแนวทางในการแก้ปัญหาร่วมกัน เพื่อนำไปพัฒนาตนเองหรือหน่วยงานองค์กรที่สังกัด เพื่อให้ได้บุคลากรที่มีประสิทธิภาพ เพื่อจะให้บุคลากรเหล่านั้นมาพัฒนาองค์กรให้ยกระดับมากขึ้นต่อไปค่ะ เป้าหมายการพัฒนาและผลลัพธ์ที่ได้ เป้าหมาย การประชุมเพื่อแจ้งข้อมูลข่าวสาร ผลลัพธ์ มีความเข้าใจในเรื่องต่างๆ เช่น เรื่องกฎระเบียบ นโยบายขององค์กร เป็นต้นค่ะ เป้าหมาย การประชุมเพื่อเร่งเร้าจูงใจและประกาศเกียรติคุณ ผลลัพธ์ สมาชิกในองค์กรมีความกระตือรือร้นในการทำงานมากขึ้น ทำให้งานที่ออกมามีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นค่ะ เป้าหมาย การประชุมเพื่อสอนงานและฝึกอบรม ผลลัพธ์ พนักงานภายในองค์กรได้รับความรู้ในการสอนงาน และได้รับความรู้ในการฝึกอบรมเพิ่มมากขึ้นค่ะ ต่อไปจะเป็นเงื่อนไขหรือข้อตกลงเกี่ยวกับเทคนิคและวิธีการค่ะ 1. ให้ผู้เข้าร่วมประชุมมุ่งประเด็นเฉพาะเรื่องที่กำลังประชุม 2. ให้ผู้เข้าร่วมประชุมได้แสดงความคิดเห็นอย่างทั่วถึง 3. ต้องจัดลำดับวาระของเรื่องที่จะประชุม 4. ควบคุมเวลาที่ใช้ในแต่ละวาระการประชุม 5. มีการเสนอแนะทางเลือกต่างๆ 6. ดูแลไม่ให้เกิดการโจมตีที่ผู้เสนอความคิดเห็น 7. วางตัวอย่างเป็นกลางเมื่อเกิดความขัดแย้งค่ะ และนี่ก็จะเป็นภาพประกอบตัวอย่างการประชุมค่ะ